สวัสดีครับผมอนุชาลุงเตอร์นะครับวันนี้ครับขออนุญาตลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับเป็นชุดที่3นะครับประจำเดือนเมษายนซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็รวมถึงเมื่อวานนี้นะครับมีสินค้าเข้ามาแล้ว2ชุดชุดนี้คือชุดสุดท้ายนะครับคือชุดที่3มีด้วยกันทั้งหมด2รายการนะครับ2รายการนี้มียี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับไปรับชมกันเลยดีกว่าไปกันเลย สำหรับสินค้าเรานะครับเข้ามาด้วยกันทั้งหมด2รายการนะครับคือข้อที่1นะครับเป็นแบรนด์โคมาสุ ข้อที่2นะครับเป็นขีด7นะครับมีรุ่นไหนและยี่ห้อไหนยังไงนะครับผมทิ้งไว้ด้านข้างนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมมาเลยนะครับแต่ขออภัยลูกค้าล่วงหน้านะครับคือในรายการ2รายการนี้ครับมี1ตัวนะครับที่ติดจองไปที่เรียบร้อยนะครับคือได้แก่โคมาสุ PC 25-7นะครับลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งลูกค้าเองเนี่ยติดตามผมมาเป็นปีแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาซื้อสักทีนึงคือเขาอะมาจากสายรถไมคโครใหญ่ คือเขาว่าจะเล่นรถไมคโครใหญ่มาตลอดนะครับแม้กระทั่งทางบ้านเขาเล่นรถไมคโครใหญ่หมด แต่ตอนนี้นะครับคือเขาอยากจะได้รถเล็กสักคันหนึ่งไปทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะครับพวกอย่างเช่นคืองานชุมชนนะครับซึ่งรถใหญ่บางคันเข้าไม่ได้ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าคือเหมาะสมมากเพราะหนึ่งเลยนะครับคือลูกค้าเนี่ยดูทางแล้วเจาะจงแต่พวก แบรนด์ที่ติดชื่อนิดนึงนะครับคือโคมาสุเป็นรถที่ติดชื่ออยู่แล้วติดอันดับอยู่แล้วนะครับผมคือ 25-7 นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะยอดนิยมชมชอบกันสูงนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับได้โทรศัพท์เข้ามาบ้างอะไรบ้างอยากจะได้รุ่นนี้สั่งได้ไหมอะไรไหมแต่พวกรุ่น7เนี่ยส่วนใหญ่หาสภาพดีๆที่สวยยากผมบอกเลยคือผมจับรุ่น7มายังไม่เคยเจอรถที่สวยปิ๊งปิ๊งเหมือนพวกแบรนด์อื่นเลยมันยากมากเพราะรุ่น7เนี่ยคือมีอายุที่เก่าพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่าเกินไปนะครับอยู่ในระดับกลางๆแต่เรื่องความคลาสสิกอย่างต่างๆนะครับเรื่องการดูแลรักษาเรื่องการเป็นบ้านๆเมนูนะครับไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยอะไรทำให้ชื่อเสียงมันโด่งดังถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาเข้าเรื่องเลยว่ามีสินค้าตัวไหนเข้าบ้างนะครับ 10-7 นะครับ 10-7 บอกว่าเป็นรถที่ไม่เล็กนะผมว่ามันใหญ่ เทียบเท่ากับ PC 20 M มาเลยพวกตุดสั้นๆนะตัวนี้ดูใหญ่มาก คือมีลายหัวแยกด้วยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด3สูบ 3D 78 นะครับเป็นปั๊มโรตารี่3ตอนนะครับตัวนี้เป็น control ลูกหมากคันชักแล้วอาจจะหนักๆสักหน่อยหนึ่งแต่เรื่องความคงทนนะผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีลายหัวแยกต่างหากนะครับใส่หัวแยกเนี่ยคือใช้งานได้ทันทีเพราะตัวนี้ผมบอกเลยว่าเราทดลองแล้วนะครับใส่หัวแยกได้จริงนะครับ คือตัวนี้นะครับเราทำสีเช็คระบบเปลี่ยนโซ่ใหม่เก็บรายละเอียดแล้วราคา 200,000 กลางๆบวกลบ ผมบอกเลยถูกเพราะมันเป็นรุ่น 7 ติดยอดนิยม ขนาดอาจจะดูย่อมไปหน่อย แต่ถ้ามาเทียบกับ PC 20 MR แล้ว ตัวนี้ถือว่าดูใหญ่กว่านะ ดูใหญ่กว่าเพียงเล็กน้อย แขน boom arm ยาวกว่า ช่วงล่างถือว่าความกว้างพอๆกันด้วยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบแล้ว ปั๊มเฟืองจริง แต่ทน control ลูกหมากจริง แต่ทนผมบอกได้เลยว่ามีความคงทนอยู่ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณา อันเนี้ยอาจจะเหมาะสำหรับคือลูกค้าที่ อาจจะไม่ค่อยสู้ราคาในระดับ 3-4 แสน 200,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้าหลายท่านนะครับที่งบไม่ถึงตัวนี้เป็นตัวที่น่าสะสม น่าเอาไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่า 1 เวลาขายต่อนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ คือราคาไม่ตกเยอะเพราะรุ่น 7 เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ คือถ้าเรามองจินตนาการเกี่ยวกับตรงจุดนี้ ต่อไปนะครับ คือรายการที่ 2 ที่จบไปแล้วนะครับ PC 25-7 นะครับสำหรับรายการนี้ครับก็ถือว่าติดจองไปที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเพชรบุรีได้จองไปที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวัน 2 วันก่อน นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าเรื่องเร็วนิดนึงนะครับ คือสินค้าของเรานะครับที่เข้าร้านมาตั้งแต่เมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ จนถึงวันนี้นะครับก็คือ 3 วันแล้วนะครับ ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยคือเข้าทั้งหมด 4 รายการ เมื่อวานนี้ 2 รายการ แล้ววันนี้อีก 2 รายการ รวมแล้วชุดนี้ที่ผมเข้ามาช่วงเดือนเมษายนนะมา 8 รายการ แต่ปัจจุบันนะครับมีลูกค้าจองไปแล้ว 6 คันนะครับหรือ 6 รายการจองไปแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าเราเหลือแค่ 2 รายการ จาก 8 นะครับช่วงเวลา 3 วันเองนะครับช่วงเวลา 3 วันขอย้ำแค่ 3 วัน จาก 8 รายการเหลือ 2 รายการนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเร็วเท่านั้นได้เปรียบคนอื่นเขา ตอนนี้ 2 รายการนี้ก็เหลือ 10-7 นะครับ แล้วก็โกเบ SK 025 นะครับที่ยังเหลืออยู่ ตัดสินใจด่วนนะครับ เพราะ เดี๋ยวอีกไม่ช้านะครับ ผมเชื่อมั่นว่า 2 ตัวนี้น่าจะตามๆไป เพราะเหมือนชุดๆกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ครับคือผมพูดก็ถือว่าพูดมานานพอสมควรนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยไฟจากห้องส่งผมเนี่ยคือมันร้อนนะครับ ร้อนหมดเลยเหงื่อออกหมด ครับก็ถือว่าไล่โควิดในตัวนะครับเหงื่อออกขับไล่เชื้อโรคนะครับ คือก็มีภูมิต้านทานพอสมควรผมก็กินยาต้านมาโดยตลอดนะครับ ยาผมเนี่ยคือจะเป็นยาแบบแผงโบราณนะครับ คือยาฟ้าทลายโจรนะครับ แล้วก็เป็นพวก กระเทียมดองกระเทียมโทนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าคือพวกนี้มันจะขับไล่ไข้ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงคือ พวก ขิงข่าแล้วก็พวกอะไรที่เป็นสมุนไพรนะครับ คือผมกินมั่วหมดแหละคืออะไรที่เป็นสมุนไพรนะ เพราะว่าคือเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกมา แต่ที่แน่ยาฟ้าทลายโจรเนี่ยบอกได้เลยว่าช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ คือแต่มันจะหายากนิดนึงนะครับ คือพอดีว่ามีคนเขาให้ผมมานะครับ ก็คือต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ ยาตัวนี้นะครับ ก็คือทุกท่านนะครับ คือต้องหมั่นดูแลตัวเองมากๆนะครับ คือก่อนออกจากบ้านพยายามใส่แมสใส่หน้ากากไว้ เป็นไม่ได้คือพยายามจะออกไปจากบ้านมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็เจลล้างมือเนี่ยสำคัญมากกว่าหน้ากากนะผมบอกให้เจลล้างมือสำคัญกว่าหน้ากากจริงๆ เพราะหน้ากากเนี่ยบางทีเราชอบจับหน้ากากขึ้นมาบ้างหน้ากากจะหลุดจมูกบ้างเอาขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เจลล้างมือเนี่ยสำคัญ ถ้ามือไม่สะอาดไปจับหน้ากากก็ติดเชื้อเหมือนกันนะ นะครับไงก็ดูแลสุขภาพนะครับคือเราก็จะพยายามผ่านพ้นเรื่องโควิดไปให้ได้เพราะผมเองผมก็เดือดร้อนนะเรื่องการนำเข้าส่งออกเรื่องการส่งสินค้าเรื่องทุกอย่างอ่ะผมเชื่อว่าคือมีผลกระทบต่อผมมาเยอะแต่ยอดขายผมอ่ะยังดีเหมือนเดิมแต่คือเรื่องการจัดส่งเนี่ยเรายังไม่รู้ผีรู้คนเลยว่าจะเป็นแบบไหน สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ถือว่าสำคัญมากนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่เวลานั้นคือสินค้าผมมาจะได้อัปเดตไปถึงหน้าปกของท่านเลยท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปของเราด้วยมีปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไรมาปรึกษาผมได้เกี่ยวเรื่องรถไมคโครผมยินดีช่วยตลอดนะครับท่านจะไปซื้อร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้ร้านนั้นปรึกษาได้หมดนะครับผมไม่ได้มาซีเรียสและไม่ได้เป็นคนยิงมากมายเกินเยียวยานะครับนอกจากว่าคือคนที่กวนตีนจริงๆนะครับคือแบบว่าทำท่าทางเหมือนว่ายิงยโสอะไรเงี้ยแล้วมาคุยกับผมนะไม่มีหางเสียงไม่มีอะไรดูแบบดูกลางๆดูอะไรเงี้ยนะ เชิญไปที่อื่นเลยนะครับคือผมนะครับคือต้อนรับที่คนมีมารยาทจริงๆ คือผมอาจจะเป็นนักเลงนะครับแต่ก็คือยึดมั่นในมารยาทนิดนึงนะ คือผมไม่ใช่มันนักเลงอันธพาลนะคือคลิปเราผมคิดว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมานะผมไม่ชอบอะไรคือผมไม่ชอบคือผม มีหลักการของผมอยู่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชา รุ่งเรืองแทรคเตอร์ขอขอบคุณมากนะครับผมครับ